แล้วก็โฟม
โฟม
โฟมหรือฟองน้ำ ฟองน้
ฟองน้ำ
โฟมมัน ลงไปเลย <laughs> ก็จะใกล้ขนาดนั้น
ครับสวัสดีครับพบกับช่อง
อันนี้มัน
EKL Channel กันอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่หายหัก
ห่างหายกันไปนาน
เออห่างหายกันไปนานนะครับผม ช่วงนี้เขาก็มีโควิดระบาดกันนะครับผมเราก็ต้องหาทางป้องกันตัวกัน
อะไร เอา
จากจากที่มีแมสแล้ว ก็ต้องมี faceshield อีกด้วย แล้วเพิ่มการป้องกันไปอีกขั้นหนึ่ง
มาทำกันดีกว่า
อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็มี
ตกใส
ปกใสที่เอาไว้
ทำรายงาน
อืม
แล้วก็โฟม
โฟม
โฟมหรือฟองน้ำ โฟม
ฟองน้ำ
โฟมมันขาวๆ
แล้วก็ ยาง
ยางยืดที่เขาไว้เย็บกับกางเกง
แล้วก็ กาวสองหน้า
เทปสองหน้า
กรรไกร
แล้วก็
เทปกระดาษ
แล้วก็แม็ก
แม็ก
จ้ะ อันนี้ฟองน้ำเขาให้ตัดแค่
หนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วใช่ไหม แล้วเราก็ เสร็จแล้ว
That's so fast.
เสร็จแล้ว
มันเร็วจัง
อันนี้ต่างคนต่างทำเนาะ
เอาไม่ตัด
เขาให้ตัดมุมก่อน เพราะว่ามันจะทิ่ม ก็ตัดให้มันโค้งๆอ่ะ ตัดให้มันโค้งๆ
ไม่ ไม่ออก
ไม่ติด
ไม่ติดเลย
แล้วแต่ใคร เด็กๆก็ให้พ่อแม่ทำให้นะคะหนูๆเดี๋ยวดูสิมันมันกินไปเยอะ
โอเคได้อยู่ ใส่ยัง
นี่ ก็ไม่ต้องอะไรมากก็ได้ ตัดมุม เสร็จแล้วเหรอ
ก็พอหลังจาก พอหลังจากที่ตัดมุมเสร็จแล้วนะผมก็ให้นำ เทปสองหน้ากาวสองหน้านะผมมา แปะด้านบน
อ่ะให้พิงแปะ ตามจริงมันต้องแบบแบบบางก็ได้อันนี้ไม่ได้ออกไปซื้อ ก็เอาเท่าที่มีนะ
เธอรู้ไหมครับว่า DIY
เอาเท่าที่มีนะคะ อย่าออกไปเลยตอนนี้อ้าย
อะไร ที่จะต้องตัดโค้งๆเพราะ เวลามันใส่อะครับผม มันจะได้ไม่ไปชนกับ คนอื่น
มันไม่บาด
อืม มันไม่บาด
เพราะว่ามุมมุมมันจะแหลมบาด
ในปากกาอาจจะบาดเท้าอยู่แล้ว
วะ
ขั้นตอนต่อไปก็ ทำแบบนี้นะ
เสร็จแล้ว
<laughs> คนนี้รีบ
อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยว่าเรา
วาย
อะไร อะไร อะไรอะ
ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
วางไปสิลูก แล้วค่อยๆแปะไป
Tinker Construct
ลงไปเลยก็ได้ถ้าจะใกล้ขนาด อันนี้มันความ กว้างมันกว้างไปอ่ะ
อ๋อ ขอกรรไกรกันนะครับผม
แล้วก็จะตัดออกอ่ะ ทิ้งว่ามันกว้างไปอ่ะ
ทำไมถึงต้องตัดออกอ่ะ
มัน
เพราะมันเกิน
มันเกิน
มันเกินอันเนี้ย เดี๋ยวจะทำให้ดู เมื่อกี้มันพอดีเกินไปเราจะเย็บอันนี้ลงไปไม่ได้ แล้วก็แกะออกค่ะ
เสร็จ
แต่ยังไม่ได้ตัดผม
ดูก่อนว่ามัน ผมไม่ได้ซุ่มซ่ามผมไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ลืมนะ แต่จงใจ
อันนี้เราก็แม็กเพื่อความแน่นหนา เอาด้านแหลมๆออกข้างนอกเนาะ เอาด้านเนี้ย ออกข้างนอกแล้วเอาด้านที่มันไม่ ไม่แหลมเข้าข้างในเพราะเดี๋ยวมันจะทิ่มหัวเรา
มันตัดเยอะมากเลยอะอีกอะสองข้างอะ
แตกต่าง
อีก
ดูน้องหน่อย
จากตัด
มันยังตัดไม่ขาด ดูตัดเพื่อ ไหน
เอาแม็ก
มันจะแม็กได้ เอาแหลมแหลมออกข้างนอกสิ
ฮะ อ๋อ
เอานิ้วตัวเองเข้าไป
ไม่ เออพอ Engineer
เสร็จแล้วเราก็ ก็เว้นออกมาสักนิด
นะครับ
ไปซื้อกรรไกรมา
เฮ้ยทีมงานช่วย
ทีมงาน แล้วก็แม็กนี้เหรอ แม็กยังไงดีนะ
เอา
แม็กยังไงก็ได้ที่คุณถนัดแล้วแต่ แล้วแต่เราแหละ แต่คร่าวๆมันก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ
ไปไปช่องพี่สาวเลยไหมเนี่ย
อืม เฮ้ยคะตัดโฟมออก ไปเยอะ อ่ะแล้วก็ ไว้ แล้วก็ใช้เทป เทปเนี่ยเทปเนี่ยเทปอะไรนะ เทปเนี่ยเทปอะไรนะ
เออ เทปกระดาษ เทปกาวกระดาษเทปกระดาษกาว เออเทปกระดาษกาว
เทปกระดาษพอมั้ง
ตัดครึ่งไหม
วัดขนาด แล้วคิดว่าตัดครึ่งมันจะตรงไหม อีคาก็ตัดของอีคาไป อืม
ไอ้แอมฟินิช
เราวัดขนาดความกว้างเท่ากับแผ่นกระดาษนะจ๊ะ แล้วก็แปะลงไปปิดปิดโฟมอ่ะเพราะว่ามันจะเห็นโฟมใช่ไหมแล้วก็ปิดโฟม ปิดไม่ให้เห็นโฟมให้มันสวยงามสวยงาม
ทำไมทำไมของผมยังเห็นอยู่อะ
นี่มันจะไม่เห็น เดี๋ยวเราก็จะเล็มออก เล็มต่อ จะเดินเห็นทางถามจริง
คือ อะไรครับ
ได้ได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
พี่อิงกรรไกรสีชมพูคมกว่า
แล้ว
ดู ดูมันดิไม่เห็นเหมือนที่ดูมาเลยอ่ะ มันต้องไปแต่ขาย เอ้ย เฮ้ยหัวพี่ออก
ไม่
ออก
แล้ววันนี้ผมไม่ได้เหรอ ครับ
จ๋า ดีครับ เสร็จแล้ว
ไม่เหยียบขยะไปลงพื้นอะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วแต่มันก็ยังช่วยได้ไม่สุด
ปิดตา แม่มาปิดตา ไม่ได้ อย่างนี้เหรอ
เฮ้ยทำไมคุณคุ้นทรงผมคุณคุ้น
อะไร โอ้ย
เสร็จแล้วนะครับผม เท่านี้ วิธีทำก็ง่าย
งบประหยัด
งบประหยัด หาของได้ไม่ยาก จริงเหรอ ประเทศบ้านเรายังไม่มีเลยนะ
เป็นใจไม่คม
คงไม่พอที่จะสู้โควิด
เขาบอกว่าโควิดอ่ะมันติดด้วย ตา เข้าตาเชื้อเข้าตาได้แล้วก็ทำอันนี้ขึ้นมา
ก็สำหรับวันนี้นะผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม รอติดตามคลิปใหม่ๆกันนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย เล่นเยอะเล่นเยอะเล่นเยอะ